สวัสดีครับ มื้อนี้มาเล่นบ้านพรานแมนครับ ตั้งแต่อ้ายเลาออกจากงาน กลับมาเล่นนำเลาเรื่อยอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปครับ วันนี้ก็ออกมาเล่นนำเลา ก็เลยได้เมนูมาเฮ็ดสู่อ้ายเลากินครับ นี่นะครับบ้านพรานแมนเด้อพี่น้องเด้อ ไป เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเมนูแรกที่เฮ็ดเสร็จมาแล้วล่ะครับ นี่ครับ ผมเฮ็ดก้อยหมูครับ นี่ก้อยเปรี้ยวเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หนังครับ ตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ นี่ มาเล่นบ้านอ้ายครับ ผักก็สิมีนี่นะครับ หอมรวม กระเทียม แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งครับ นี่ครับ เมนูที่สอง ผมจะเฮ็ดเป็นย่างก้อยหมูครับ นี่ ติดตามเบิ่งนะครับเด้อ ฝากเป็นกำลังใจนำนะครับเด้อ ช่องฮักอีสานนะ Channel ครับ มื้อนี้ขอมาเล่นนำพรานแมนครับ อยู่บ้านพรานแมนครับผม หั่นเนื้อหมูครับ ที่ย่างเสร็จแล้วครับ ฉ่ำๆ เลยพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย เฮ็ดย่างก้อยนะครับเด้อย่างแบบฉ่ำๆ ครับ โดนๆ มาเล่นนำพรานแมนครับ เพิ่นออกจากงานมาแล้วครับ บ่ได้เฮ็ดงานหม่องเดียวกันแล้ว ก็เลยมาเล่นนำอ้ายเพิ่นครับ ได้เนื้อหมูนี่แหละครับ มาเฮ็ดสู่อ้ายเพิ่นกินครับผม เมนูนี่รับประกันเลยครับ แซ่บมาก ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ถึงเฮาจะบ่ได้ย่าง เฮาก็ทอดเอาก็ได้ครับ ราดเอา พอฉ่ำๆ นี่นะครับ นี่ เครื่องครับ มีบักนาวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ตะไคร้ซอย พริกสดซอย หอมแดง อันนี้ก็จะเป็นผักชีรวมเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิทำการปรุงครับผม มาที่นี่ นี่ หั่นเสร็จเรียบร้อยครับ พริกป่นครับ ใส่ไปก่อนเลย บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเรามีพริกสดอยู่ครับ นี่ ข้าวคั่ว ใส่เข้าไปเลย หอมครับ นี่ มะนาวนี่ครับ บีบใส่เลย ชั่ว ออกส้มๆ เปรี้ยวๆ แน่ล่ะพี่น้อง นี่ มะนาวใส่เข้าไปแล้ว ผงนัวครับ ใส่เข้าไป ใส่หลายแซ่บหลายครับผม แล้วก็นี่ครับ คลุกเคล้า เราจะย่างเอาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าย่างมันก็จะหอมเตาถ่านครับ แต่ว่าอันนี้ผมแบบทอดเอาครับ ก็บ่เชิงทอดเอาครับ ดาดๆ เอา นี่ บ่ส้มครับ บักนาวอีก ตามด้วย ตะไคร้ครับ นี่ใส่เข้าไป ตะไคร้ พริกสด หอมแดง แล้วก็ผักรวมพี่น้อง ใส่เข้าไปหมดเลย ขั้นตอนสุดท้ายครับนี่ นี่ครับ ที่เด็ดมันก็ต้องนี่ครับ ใส่ตะไคร้สดๆ เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บมากครับ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ ชิม นี่ ครับ จับมาครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สองเมนู อันนี้ก้อยหมูครับ อันนี้เป็นย่างก้อยครับผม นี่ มาเล่นอยู่บ้านอ้ายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ จั่งใดก็มาแซ่บๆ นำกันครับ